สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่น Minecraft mod โปเกมอนเย้ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อน ไปหากันเลย อืม อยู่ไหนนะโปเกมอนเซ็นเตอร์ โอเคงั้นเดี๋ยว อืม น่าจะอีกยาวไกล น่าจะอีกยาว เออ งั้นผมก็ขอไปตอนที่เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์เลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวคอยคิงสู้กับคอยคิงก่อน ไฟกับมันก่อน ไฟกับมัน จะได้มีปลาอะไรกินอย่างเงี้ย เออ เนี่ย เจอบ่อคอยคิงแล้ว สิบสอง สิบสอง มันจะสู้เราไหมเนี่ย ไปเลย หวังว่ามันคงจะไม่ตีแล้วนะ อืม โอเค มันไม่ตี เยี่ย อืม เยี่ยม อืม เยี่ยม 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 โอเค เราก็เป็นสตีฟธรรมดาหล่อๆเพียวๆ เงาๆ อย่างนี้ เออ ไป เออ อย่างนี้ อย่างนี้ เออ ดีดีดี ดี โอเค โอ้โห เวลแปด เย้ ได้ปลามาแล้วสองอัน เราก็เอาชีวิตรอดได้แล้ว โอ้โห เวลสิบแปด มันตีเราแน่นอน อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะ ไป ดูตอนที่เราเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์เลยเลยแล้วกัน เฮ้ย ผมเจอไรจูและโปเกมอนเซ็นเตอร์พร้อมกันเลย แต่ผมจับมันไม่ได้ เพราะผมไม่มีบอล แถมมันเวล เวลสี่สี่สอง เออ เออ งั้น งั้น อุ้ย เจอบอลแดง เดี๋ยวผม เอ้ย เจอแอฟริคอน แอฟริคอน โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ไปรักษา อุ้ย โปเกมอน อันนี้ พิ พิ พิกาโจ พิกาโจ อะไรวะ เอ้ย ไอเนี้ยผมชอบมันมาก โอเค เดี๋ยว เย้ เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์ โอเค ใหญ่ใช้ได้ เป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์ที่มีพร้อมทุกอย่าง เออเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เย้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  โอเค เอ่ม ทำยังไงดีอ่ะ อยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะ โอ้ย เอ้า แล้วทำไมเครื่องมันบั๊กอย่างเงี้ย ช่างมันเถอะนะ เครื่องบั๊ก โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผม เอ่อ นี่นี่ save ไปก่อน เขียนว่า home โอเค done นี่ เดี๋ยวอุ้ยไรจูอยากได้อ่ะโอ้โหนี่ก็อยากได้แต่ไม่เป็นไรเราไม่โลภมาก เราไปจับเอ้ยเราไปเอาฟาร์มคอยคิงกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย โอเคเจ้าเอ๋คอยคิง โอเค เดี๋ยวเราจะไปตอนที่นี่เอ่อชาชาแมนเดอร์พัฒนาร่างเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา ก็ โปเกมอนเราตายเรียบร้อยแล้วก็กลับมาโปเกมอนเซ็นเตอร์เพื่อรักษาและก็นอนก่อน เนื่องจากค่ำแล้วโอเค ผมก็ได้ไปขุดไม้กับเจอต้นแอฟริคอนนิดๆหน่อยๆ โอเค โอเค หลับก่อนดีกว่านอนนอนนอน โอเค part นี้เราก็จะทำให้ชาแมนเดอร์ของเรากลายเป็น ชาลิซาร์ดก่อน เดี๋ยวเราต้องเผาปลาด้วยปลาปลา เอาไม้ไปเผาเราไม่มีนู่น ไม่มี ถ่าน โอเคเราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำไงต่อโอเคไปฟาร์มต่อนั่นเองลืมลืมลืม เดี๋ยวถ้าเราขี้เกียจเดินก็เนี่ยเรา warp ได้เลย โอเคเนี่ยเรา warp ไปละ แค่นี้มันเป็น อืม mod นี้มันโกงจริงๆ warp ได้มันสุดยอดสุดยอดอืม โอเค สู้ไปน่าจะสู้ไหวอยู่ โอเคเอาปลาไปย่าง ต้องเอาปลามาให้ได้ นี่นะเออจะตายแล้วอย่า ไม่เออ เอาตาย โอ้ยเกือบชนะแล้วไง อะไรเนี่ยงั้นเดี๋ยวผมไปเอา ไปดูตอนผมพัฒนาร่างเลยแล้วกัน ก็โอเค โคตรนานเลย กว่าจะได้เป็นชาลิซาร์ด โอเคก็ตอนนี้เราได้เป็นชาลิซาร์ดเรียบร้อยแล้วก็ไปพาบินดีกว่า บินบินบินเล่นบินเล่นอ่า นี่ผม save ไว้ตรงนี้เป็นเหล็กผมไม่มีที่ขุดหินผมก็เลย save ไว้ก่อน พาไปบินเที่ยวดู ที่สร้างบ้านเอ๊ะใช้ตรงนั้นเป็นบ้านเลยก็ได้ เดี๋ยวเราบินดู minimap ก่อน map อาจจะโหลดไม่ทันเนื่องจากคอมกาก คอมผมกาก อืม โอเค มองนี่นี่นั่งด้วยนะเท่ แล้วก็ผมมีมดเฟอร์นิเจอร์ด้วยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเจอเจอบอลเจอบอล นี่ครับข้อดีของ map โหลดไม่ทันนะ เจอบอลอยู่นี่บอลสีเขียว เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอลแอฟริคอนสีเขียว โอเคชาเอ่อชาลิสัตไปไหนแล้วโอเค นู่นดิ อ่ะไปท้าเอ้ยเดี๋ยว ลืมไปเลือดยังไม่เต็ม ไปสู้กับไอ้นู่นมาตัวอะไรไม่รู้มาท้าไฟตายเลยมัน บางอาจมาท้าไฟเรา ต้องเจอดี ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค เยี่ยม โอ้ยไปหาตัวสู้อ่ะนี่ ชาลิสาเรา โอ้โหเวลสิบหกกากเกินเราต้องเวลโอ้โหน่ารักจังอยากจับจังแต่ไม่มีบอลต้องฆ่าทิ้ง เฮ้ยเก็บไว้เสียดายเก็บไว้เสียดายเก็บไว้เสียดายเดี๋ยวนะโยนบัตรนี่อ้าว ติดยาอีกเอ้ยจนแอฟริกาสีเขียวเก็บไว้ยา เออเดี๋ยวนะยาเต็มยาเต็มมาอ้าววุดวุดวุดบ่าวเออมามา ต้องตายฮะอืมนี่ทีเดียวตาย ต้องการใช่ไหมไหนมีตัวไหนอุ๊ยแอฟริกันสีแดงเก็บไว้ โอเค โอ้สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละไปเจอกันใหม่ part สองบ๊ายบาย เย้ part สองน่าจะมีอะไรมาก นี่ ต้องพัฒนาลงพัฒนาล่างนี่อืมปลาให้มันสมจริงด้วย วันนี้กูขี้เกียจแล้ว โอ้ย เอามาหกชิ้นพอสิบชิ้นเลย เอาไปสิบเอ็ดเลย มานี่ เฮ้ยเฮ้ยพัฒนาร่างเออพัฒนา เอ่อท่านี้กัน อ่า แล้วไม่ต้องบันทึกตอนนี้นะบันทึกตอนกลายร่างไปนู่นเลย
แล้วก็สูงก็ได้
ก็โอเค โคตรนานเลย กว่าจะได้เป็นชาลิสา โอเคก็ตอนนี้เราได้เป็นชาลิสาเรียบร้อยแล้วก็ไปพาบินดีกว่า บินบินบินเล่นบินเล่นอ่า นี่เดี๋ยวผม save ไว้ตรงนี้เป็นเหล็กผมไม่มีที่ขุดหินผมก็เลย save ไว้ก่อน พาไปบินเที่ยวก่อนดู ที่สร้างบ้านเอ๊ะใช้ตรงนั้นเป็นบ้านเลยก็ได้ เดี๋ยวเราบินดู minimap ก่อน map อาจจะโหลดไม่ทันเนื่องจากคอมกาก คอมผมกาก อืม โอเค มุมมองนี้นี่นั่งด้วยนะเท่ แล้วก็ผมมี mod เฟอร์นิเจอร์ด้วยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเจอเจอบอลเจอบอล นี่ครับข้อดีของ map โหลดไม่ทันนะ เจอบอลอยู่นี่บอลสีเขียว เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาแอฟริคอนสีเขียว โอเคชาเอ่อชาลิสัตไปไหนแล้วโอเค นู่นดิ อ่ะไปท้าเอ้ยเดี๋ยว ลืมไปเลือดยังไม่เต็ม ไปสู้กับไอ้นู่นมาตัวอะไรไม่รู้มาท้าไฟตายเลยมัน บางอาจมาท้าไฟเรา ต้องเจอดี ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค เยี่ยม โอ้ยไปหาตัวสู้ก่อนดิ ชาลิสาเรา โอ้โหเวลสิบหกกาเกินเราต้องเวลโอ้โหน่ารักจังอยากจับจังแต่ไม่มีเราต้องฆ่าทิ้ง เฮ้ยเก็บไว้เสียดายเก็บไว้เสียดายเก็บไว้เสียดายเดี๋ยวนะโยนบัตรนี่อ้าว ติดยาอีกเอ้ยต้นแอฟริกาสีเขียวเก็บไว้ยา เออเดี๋ยวนะยาเต็มยาเต็มมาอ้าววุดวุดวุดบ่าวเออมามา ต้องตายฮะอืมนี่ทีเดียวตาย ต้องการใช่ไหมไหนมีตัวไหนอุ๊ยแอฟริกันสีแดงเก็บไว้ โอเค โอ้สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละไปเจอกันใหม่ part สองบ๊ายบาย เย้